ในวันนี้ผมมาลองขาย Ember Lily พืชใหม่ที่เข้ามาในอัปเดตนี้ ทั้งขนาดปกติและขนาดที่ใช้ Sprinkler Method จะขายได้ราคาแพงแค่ไหน ไปดูอย่างที่เกริ่นไปในต้นคลิปเลยนะครับ ว่าในวันนี้ผมจะมาลองปลูกเจ้าต้น Ember Lily นะครับผมเป็นพืชต้นใหม่นะครับก่อนจะไปดูคลิปกันกำลังมองหาร้านบริการสัตว์เลี้ยง Grow a Garden อยู่ใช่ไหมนี่เลย Nemo Shop มีสินค้าบริการ Grow a Garden มากมาย เช่น บริการจำหน่ายสัตว์เลี้ยง บริการจำหน่าย ID บริการจำหน่ายไอเทม และบริการจำหน่ายกล่องสุ่ม ไม่มีเกลือ เพราะทางร้านการันตีได้รับสินค้าอย่างใดอย่างหนึ่งแน่นอน บริการรวดเร็ว สะดวก ปลอดภัย แน่นอน 100%และยังมีสินค้าแบบอื่นอีกเพียบ หากสนใจสามารถเข้าลิงก์ใน description ได้เลย ก็เดี๋ยวผมจะลองขายในขนาดปกตินะครับ ก็คือขนาดธรรมดา แล้วก็ขนาดที่ใช้ Sprinkler Method แล้วนะครับผม แล้วก็ basic นะครับโอเคแล้วผมก็จะใช้ Harvest Tool ในการเก็บปุ๊บปุ๊บเรียบร้อยนะครับผมประมาณนี้นะ ไป โอเคครับก็ตอนนี้ครบเวลาแล้ว เดี๋ยวผมมาดูผลประกอบการนะครับสำหรับต้นใหญ่นะ เดี๋ยวเด็ดไว้ดูเลย โอ้โห โคตรใหญ่ ใหญ่โคตรแล้ว โอ้ย อันนี้เป็น rainbow ด้วยนะครับ Ember Lily rainbow โอ้โห สุดยอดแล้วอันนี้ โอเคเอาเป็นว่า rainbow ผมจะเก็บไว้แล้วกันนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูนะครับ ว่าราคามันจะต่างกันแค่ไหนนะครับผม อันหนึ่ง13 กิโล อ่ะเราลองขายดูนะครับ How much is this worth? 350,000นี่คือคูณ2นะครับ170,000นะครับผมคือต้นเดียวอันนี้คือ minimum หรือว่า average นะครับผม 68 โอ้โห เอาเป็นว่าเรามาคำนวณที่อันใหญ่แล้วกันนะครับผมว่ามันจะได้สักเท่าไหร่กันเชียวนะครับสำหรับ Ember Lily นะครับ อันนี้คือไม่มี mutate อะไรเลยแม้แต่นิดเดียวนะครับ ก็ถามราคาไปก่อนเลย1,700,000